สบายดีป้าลุงสุขุสุคนเด้อ มาต้องหมอเด้อพี่น้องเด้อ คน นั้นเฮาก็เศร้าเลย คนลิน ซื้อจิโร่มากินพี่น้อง ซื้อสองถุง ทอดจิโร่กินแรงพี่น้องทอดจิโร่ตำหุ่ง กันมือแม่แหละอายเอ้ยกันมือแม่แหละ ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย สองโตหกสิบบาทเออสองถุงหกสิบบาท ทอดกิโล ไอ้เศร้าไข่หรือว่าไอ้ค่ะ มาทอดกิโลแล้วพี่น้องผักเทียมใส่ ลงทุนลงไป ทอดในกิโล มาตำมะเพ็ดตำมะฮุ่งต่อพี่น้อง เทียมใส่ น้ำตาลใส่ ผงชูรสใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือใส่พี่น้อง นัวก่อน ใส่ปลาแดกสองอย่างเลยพี่น้อง ปลาแดกต้นแน่ แล้วก็ใส่ปลาแดกกระปุกน้ำ
แล้วพอให้พอให้พอใส่ข้าวนอกวันนี้
มะนาวใส่พี่น้อง มะฮุ่งใส่เลยบัดนี้ ผู้ใดมักแบบแบบนัวๆปลาแดกแน่หั่นใส่ปลาแดกตอนนำพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดบ่มักปลาแดกปานใดก็ใส่ปลาแดกกระปุกก็โอเคแล้ว ชิมกัน
น้ำแดงก็เลยตื่นเด้อ
รสชาติกำลังดีเลย
เดี๋ยวฟังนะ
แล้วเลยพี่น้องตำบักหุ่งของเฮา ทอดจิหล่อของเฮาก็เหลืองอ้อยห้อยเลยพี่น้อง นี่คือลวกผักยอดมันต้นเลยพี่น้องเด้อ ผักกับของเฮามากินข้าวเลยนำกันเด้อ
เปิดไฟ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ
มาตะหมออยากกินข้าวกินส้มตำ ตำบักหุ่งพี่น้อง ได้ช่วงๆหิวนอนสองคืน นอนห้องหมอสองคืน สองคืนสี่มื้อกับวันนี้ ไปหากับคุณยายออกมาว่างสามโมงพี่น้อง มาก็ไม่เห็นเขาขายจิโร่ซื้อจิโร่
เอาบ่ขอนี่นะ
น้ำข้าว ลมมันจะดี บ้านบ้านมะเขือ เป็นชีวิตเจ็บเจ็บคอ แซ่บบักครับ แซ่บพี่น้องง่ายไปกิน ไอ้กินข้าวไม่เหรอ บ่กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ยามฝนตกกับยามแล้งเนาะ
ข้าวจะตายไป
เหลืองหมดเขา
มันมีผลเลยพี่น้องเอ้ย ไปกินน้ำเย็นนะ อันมากินน้ำเย็นปะ ร้อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปอัดคลิป
สบายดีคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้สาวอึ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ